สวดมนต์พร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อิติปิโสภะคะวา
หังสัมมาสัมพุทโธ
พุทโธ
วิชาจารณสัมปันโน
สุข
โตโล
กาวิทู
อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ
ปุริส
สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภะคะวาติ
สวากขา
คาโตภะคะวะตาธัมโม
สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตาโพวิญญูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีปิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ
ในช่วง เวลาต่อจากนี้ไป อาตมาภาพ จะได้นำพาท่านทั้งหลาย ได้เจริญสมาธิภาวนา ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหน ถ้าอยู่ในสถานที่ ที่พอ นั่งสมาธิได้ ก็ให้นั่งลงกับพื้น ถ้ายังไม่สามารถที่จะนั่งกับพื้นได้ จะนั่งบนเก้าอี้ ก็ตามที่ท่านจะสะดวก นั่งบนเก้าอี้ มือวางบนหน้าขา หรือจะวางที่ตักก็ได้ สำหรับผู้ที่นั่งกับพื้น ขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย ตั้งกายตรง ดำรงสติให้มั่นเฉพาะหน้า มีสติกำหนดไว้ ที่ลมหายใจเข้าออก เบื้องต้น หายใจเข้ายาว หายใจออกยาว สักสองสามรอบ เอาสติกำหนดไว้ที่จุดกระทบ ที่ปลายจมูก ลมหายใจเข้า เราจะรู้สึกว่า ที่ปลายจมูก เย็นเย็น พอเราหายใจออก จะมีความรู้สึกว่า ลมหายใจมันอุ่นๆนิดๆ เราก็เอาสติจับไว้ตรงนั้น หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ ทำไปเรื่อยๆ พอเรามีสติมีสัมปชัญญะ อยู่ในอารมณ์ปัจจุบัน ลมหายใจเข้ารู้ ลมหายใจออกรู้ จิตของเราก็จะเริ่มนิ่ง พอจิตนิ่ง ก็ชื่อว่าจิตมีความสงบ ในเมื่อมีความสงบ มันก็มีสมาธิ มีความเบิกบาน มีความชุ่มชื่น มีความแจ่มใส ชื่อว่ากายก็พัก จิตก็พัก สิ่งนี้จะทำให้งานของเรามีความมั่นคง มีความสมบูรณ์ ความผิดพลาดในงานก็จะมีน้อย สมาธิ พระพุทธองค์ตรัสว่า คือความตั้งมั่นแห่งจิต ความตั้งมั่นแห่งใจ ในเมื่อจิตใจมีความตั้งมั่น ความถูกต้องความผิดพลาดในงาน ก็จะน้อย ความถูกต้องมีมากขึ้น ความผิดพลาดมีน้อยลง คุณภาพของงานก็จะสมบูรณ์ และที่สำคัญ จิตได้พัก กายเราก็ได้พัก ระบบของร่างกายก็จะเป็นปกติ ฉะนั้นจึงอยากให้ญาติโยมทั้งหลาย ได้ตั้งใจทำสมาธิ เพื่อความสดชื่น ความเบิกบานแจ่มใส เป็นกำไรของชีวิต ตั้งแต่ตอนเช้าก่อนที่เราจะได้ทำงาน ฉะนั้นในช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ประมาณ สี่ถึงห้า นาที ให้ญาติโยมทั้งหลายได้เจริญสมาธิ มีสติที่ลมหายใจเข้าออก ลมหายใจเข้ารู้ ลมหายใจออกรู้ ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะสมควรแก่กาลเวลา อาตมาก็ของดการใช้เสียง ขอให้พบความสุขความสงบเยือกเย็น แห่งจิตแห่งใจโดยทั่วกัน นัตถิสันติปรังสุขัง ความสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี ก็ขออนุโมทนา ในความตั้งจิตตั้งใจเจริญสมาธิ ของท่านทั้งหลาย ต่อไปให้ท่านทั้งหลาย ได้ทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ว่าเราจะได้คลายจากการนั่งสมาธิ ยืดตัวขึ้นตรง หายใจเข้ายาวๆลึกๆอีกสักสองสามครั้ง เพื่อผ่อนคลาย ความรู้สึกที่ แน่นๆตรงที่หน้าอก เพราะในขณะที่เราทำสมาธิ ร่างกายพัก ร่างกายระงับลง ความต้องการออกซิเจนเพื่อไปหล่อเลี้ยงร่างกายมันก็น้อย ลมหายใจจะเข้าถึงเพียงแค่คอ เพียงแค่หน้าอก มันจึงมีอาการแน่นๆที่หน้าอกอยู่ ฉะนั้นเราจะหายใจยาว เพื่อระบายความรู้สึกตรงนั้นออกมา จากนั้น ก็ให้ท่านทั้งหลาย ได้มีสติ ไปไว้ที่ฝ่ามือขวา ค่อยๆยกมือขวามาวางที่เข่าขวาช้าๆ จากนั้นก็มีสติไปไว้ที่ฝ่ามือซ้าย ค่อยๆยกมือซ้ายมาวางที่เข่าซ้าย จากนั้นจึงค่อยๆขยับเปลี่ยนท่า จากท่านั่งสมาธิมาเป็นท่านั่งพับเพียบ ก็ขออนุโมทนาในบุญในกุศล ในการได้เจริญสมาธิภาวนา และได้แผ่บุญแผ่กุศล ไปถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย เพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย แล้วก็ขอให้บุญกุศลส่วนนี้ จงส่งไปถึงบิดามารดา ปู่ย่าตายายวงศาคณาญาติ ให้มีส่วนในบุญในกุศลในคราวครั้งนี้โดยทั่วกัน และก็ท่านทั้งหลายที่ได้เจริญสมาธิภาวนา ก็ขอให้มีจิตใจแช่มชื่น มีกำลังกายกำลังใจ ในการที่จะได้ทำงาน เพื่อตอบแทนบุญคุณผืนแผ่นดินเกิด ตอบแทนชาติบ้านเมือง บริการพี่น้องประชาชน ให้ได้รับความสุข ได้รับความสบายจากงานที่เราทำในคราวครั้งนี้ ก็ขออำนาจแห่งบุญกุศล จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ท่านทั้งหลาย จงมีความสุข มีความเจริญ มีความงอกงามไพบูลย์ในหลักธรรมคำสอน ขององค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยทั่วกันทุกท่าน ทุกคนเทอญ ขอเจริญพร
โอเค